สวัสดีครับ พวกเรา ATLAS
ภูมิ ATLAS ครับ
มิลออน ATLAS ครับผม แพท ATLAS ครับ
จูเนียร์ ATLAS ครับ
เจด ATLAS ครับ
เอเวน ATLAS ครับ
ไนท์ ATLAS
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้แบบเปิดตัววงของพวกเราแล้วครั้งแรกนะคะแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆด้วยที่ติดตามเราค่ะความรู้สึกยังไงบ้างคะทุกคน
ก็ตื่นเต้นมากครับ เป็นวันที่ที่เรารอมานานครับ แล้วก็ตั้งใจกับ stage นี้มาก แล้วก็เอ่อพี่ๆทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกับ stage นี้มากครับ แล้วก็ทำมันออกมาหวังว่าทุกคนจะชอบ stage นี้ของเรากันนะครับ เป็นเดบิวต์แรกของเรา แล้วก็ภายในปีหน้าเนี่ยเราจะมีผลงานอะไรติดตามออกมา ก็ปล่อยปล่อยออกมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเปิดตัววงมาแล้วก็เป็นเหมือนแบบ T-Pop อีกหนึ่งวงที่มากระตุ้นกระแสตรงนี้ให้แบบโด่งดังขึ้นมาอีกวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันก็ทำให้เอ่อ Tpop ของเราเนี่ยคึกคักขึ้นครับ มีหลาย ๆ วงมีหลาย ๆ เพลงทำให้แบบ Tpop กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งได้อะไรเงี้ย แล้วก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Tpop เนี่ยกลับมาสู่สากลได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ถามความรู้สึกแต่ละคนหน่อยค่ะเป็น ทราบมาว่าแบบกว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้เนาะ เหน็ดเหนื่อยกันมานานเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับ ก้าวแรกที่ขึ้นมาแล้วก็เห็น
ก็ถ้า
ค่ะ
แฟน
สำหรับในเอ่อ
ต่อสู้กันมายังไงบ้าง
เป็นความรู้สึกอยากจะขอบคุณมากกว่าครับผมอยากขอบคุณทั้งตัวเองอยากขอบคุณทั้งทุกคนทั้งพี่ๆทีมงานแล้วก็ทั้งครอบครัวครอบครัว ATLAS ของเราพี่ทีมงาน XO ทุกคนเลยที่แบบ ช่วยกันที่เหนื่อยกันขนาดนี้เพื่อแบบเพื่อพวกเราขนาดนี้อยากขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทีละคนเลยค่ะทีละคนเลย
อ๋อโอเค
ครับก็ของผมนะครับก็ด้วยความที่พวกเราเจ็ดคนต่างมี passion เดียวกันมาตั้งแต่แรก อยากที่จะทำมันด้วยกันอยากทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึก appreciate กับตรงนี้มากๆขอบคุณทุกคนขอบคุณอ่าพวกเรากันเองทุกคนที่ support เราอยู่ตลอดเวลาทำให้เราลุกขึ้นสู้ทุกครั้งเวลาเราแบบเหนื่อยหรือท้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็ fulfill มากๆ happy มากๆครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับก็สำหรับผมจริงๆแล้วยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าวันนี้มันได้มาถึงเพราะว่าพวกเราเองก็ ทำตรงนี้กันมานานมากแล้วพวกเราทำกันแบบที่พวกเราไม่ได้นึกถึงเป้าหมายเลยด้วยซ้ำตอนแรกเราทำด้วย passion เราทำด้วยความที่เราอยากจะทำสิ่งนี้กันจริงๆแล้วพอวันนี้มันมาถึงพวกเราเหมือนแทบจะพูดอะไรไม่ออกเลยครับออกมาเป็นแต่น้ำตาอย่างเดียว <laughs> เราก็จริงๆแล้วก็ขอจริงๆแล้วเราเราอยากขอบคุณค่ายอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามเราคอย support เราแล้วก็พวกเราจะ เอ่อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สัญญาว่าจะมีผลงานออกมาต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็อ่าสำหรับผมจริงๆก็ อ่า รู้สึกตื้นตันมากครับผมวันนี้เป็นวันที่แบบเป็นวัน special ของพวกเราทั้งหมดเจ็ดคนเลยครับผมเป็นวันที่ เราเราฝันมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เรารู้จักกันหรือว่าเราเริ่มทำสิ่งนี้แล้วผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนคือ ผมกับผมผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาก่อนไม่มีไม่มีตัวตนหรือไม่มีอะไรแต่วันนี้ผมผมได้เห็นคนที่ แฟนๆทุกคนที่มาดูพวกเราเรารู้สึก happy มากรู้สึก happy ที่ เออมันมีคนที่มาดูเราด้วย มีคนที่รักเราด้วย เราก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนมาก แล้วก็อยากขอบคุณค่าย XOXO ที่ให้โอกาสพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ทำเพลงให้พวกเราปั้นทุกอย่างปั้นพวกเราขึ้นมาถึงจุดนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณพี่ๆหกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับผมคือ เป็นทุกคนเป็น inspiration ของผมเลยครับผมเป็นคนที่ผลักดันผมให้มายืนอยู่จุดนี้ได้ทำอะไรให้ไปให้สุดครับผมก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็แฟนๆครับ XOXO ด้วยครับ
ผมสำหรับผมก็รู้สึกดีใจครับที่เราเดินมาได้ถึงขนาดนี้ครับผม แล้วก็อยากขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอย support เรามาตลอดนะครับผมก็มีหลาย ๆ คนที่เวลาเราล้มเขาจับมือเราไว้แล้วดึงเราขึ้นมา เพื่อจะเดินต่อได้ครับผม แล้วก็ขอบขอบคุณทุกคนที่อยู่ใน ATLAS นะครับ แล้วขอบคุณอลิสทุกคนครับผม คือถ้าเราไม่มีพวกคุณทุกคนเราจะไม่ถึงทุกวันนี้ได้ครับผม เราจะเดินถึงทุกวันนี้ไม่ได้ครับผม ก็ รู้สึกตื้นตันเหมือนกันครับผมไม่ไม่ได้นึกเลยว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้จะมีคนรักเรามากขนาดนี้ครับผม ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ อยากให้ทุกคนอยู่กับเราไปนานๆนะครับ
ก็เอาจริงๆผมก็เหมือนกับทุกคนเนาะก็อยากจริงๆก็อยากขอบคุณหลาย ๆ อย่างครับขอบคุณค่ายขอบคุณทุกคนที่สู้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเอ่อ วันนี้ที่เราขึ้นมาบอกตรงก็พอขึ้นมาเราก็หายเหนื่อยเนาะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามันก็คุ้มกับสิ่งที่เราตั้งใจซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกว่าแบบการการที่มีสิ่งเนี้ยการที่ทุกคนให้กำลังใจเรามันเหมือนแบบเป็นการที่ทำให้เรามีกำลังใจในการสู้ต่อไปทำงานต่อไปอะไรเงี้ยครับอยากขอบคุณมากแล้วก็ฝากติดตามพวกเราต่อด้วยนะครับ
อ่าพูดถึงซิงเกิลของเราหน่อยค่ะ Mayday Mayday เนาะ ความหมายมันคืออะไร
เออแนวเพลงยังไงอะไรบ้างครับ
อ๋อครับ Mayday Mayday ก็เป็น ซิงเกิลแรกของเรานะครับ เป็นเป็น debut debut stage ของเรา เป็นเดบิวต์อัลบั้มของเราครับผมก็
ร้านเดิมร้านเดิมเดี๋ยวผมกำลังไป
เออ debut single อุ๊ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ เออก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเออ
การมาถึงของพวกเรา
การมาถึงของพวกเราครับการมาถึงของ ATLAS การมาถึงของ พวกเรา ซึ่งตอนครับ ใช่ครับก็ก็เหมือนก็เหมือนกับบอกว่าเราอะมาถึงแล้ว เราทำมันได้แล้ว เรากำลังจะ ไปต่อกับสิ่งนี้ครับ
ไม่รู้ออกอย่าง
ก็
อยากให้ทุกคนไปด้วยกัน
เอ้ยเอ็ม บี เค กันยัง
ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนไปด้วยกันครับ อยากให้อลิสทุกคนอยากให้ทุกคน
เรื่องโทรถามดิ
มาร่วมเป็นครอบครัว ATLAS กับพวกเราครับผม
แต่ว่าผมไม่เกินผมไม่เกินสิบนาที
น้องๆมีส่วนร่วมในการ ในเพลงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับ
คือเราเราเราตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับเรา ร่วมตั้งแต่เออเลือก beat เลือก เลือกแนวเพลงครับผมแล้วก็
ปรับปรับแนวเพลง
ปรับปรับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแล้วก็เป็นพี่โปรดิวเซอร์คอยไกด์ครับพวกพี่ปั้นพี่เบนวงรักครับ แล้วก็พี่กอล์ฟ Fucking Hero ครับพี่ชายเรา
นีโน่
ในส่วนของ
พี่นีโน่นะครับในการ
ในส่วนของ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับ
โห เอ็ม วี
เอ็ม วี นี้เอ่อพี่พี่หลุยครับเราเราได้พี่หลุยมามากำกับ เอ็ม วี ครับ แล้วก็ อะไรนะอ่าพี่หลุยจากไลซ์นาครับ แล้วก็เอาจริงพวกเราดีใจมากเพราะว่าเอาจริงมันเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ถ่าย เอ็ม วี กับกับกับเทคโนโลยีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เอาจริงเราเคยเห็นจากของจากของอุลาล่าแล้วของโฟอีเรารู้สึกว่าเอ้ยสวยสวยมากเลยเราเราไม่เคยเห็นมาก่อนนี่ครับแล้วครั้งนี้เราได้มาทำเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากแล้วก็
อืม
ผมก็รู้สึกว่าผมชอบ เอ็ม วี นะแล้วก็หวังว่าแบบทุกคนจะชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
วันนี้เราเปิดตัวชื่อแฟนคลับด้วยทำไมเราถึงเลือกเป็นอลิสคะ
ก็ตามตามที่แพทพูดเลย
ตามตามที่น้องแทนบอกไปก็คือใช่
ใช่ตามที่ผมพูดไปบนเวทีเลยครับผมคือ Alis ในภาษาลาตินแปลว่าปีกครับผมและ ATLAS ก็คือกลุ่มนักศึกเอ่อ Explorer ครับผมซึ่ง Explorer เราจะไม่สามารถไป explore ที่ใหม่ๆได้เลยถ้าเกิดเราไม่มีปีกก็คือ Alice ครับผมซึ่ง ATLAS กับ Alice ก็ต้องไปด้วยกันตลอดเวลาครับผม
ใช่ครับ คือถ้าสมมติว่าไม่มีอลิสก็จะไม่มี ATLAS ในวันนี้ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากเพลงแล้วก็ช่องทางการติดตามพวกเราหน่อยว่าจะติดตามเราได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับก็สุดท้ายนี้ครับอยากฝากทุกคนนะครับเพลงเอ่อ debut single ของพวกเรา Mayday Mayday นะครับซึ่งพวกเราก็ตั้งใจกันมากแล้วก็เรา อยากจะขอบคุณค่ายมากที่ทำให้เพลงนี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับพิมพ์ไปใน YouTube นะครับว่า ATLAS A T L A S นะครับสามารถไปกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถรับชมเอ่อ streaming ได้ในทุกช่องทางครับ
So um yeah, so we hope you enjoyed our our debut stage, and so we would like to say thank you for coming and thank you for watching our live and thank you for following us since day one. Um you can you can stream our music video on YouTube and you can stream our uh debut single on uh every streaming platform. Thank you.
โอเคแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ